สายมักเที่ยว สายท่องเที่ยว สายมักขน ฟังทางนี้ค่ะ Xpander Cross นะคะ เฮามีนี่ค่ะ แร็กหลังคาให้นะคะ แทน จ้า สวัสดีค่ะ พบกับ ilahying นะคะ มื้อนี้นะคะ ilahying จะพามาเบิง Xpander Cross แต่ว่าบ่มีแค่นั้น เรายังมีแร็กหลังคา แต่ก่อนที่จะไปแร็กหลังคา เฮามาเบิงข้างหน้าก่อนนะคะ นี่ด้านหน้าของเราไม่มีโลโก้นะคะ ชอบความเรียบแต่ว่าชอบความเที่ยว ว่าซ่าน ไปเที่ยวได้เลยนะคะ ผู้ใดคิดถึงการเที่ยว คิดถึงอะไร ภูเขา คิดถึงทะเล นี่ค่ะ ขนของได้แน่นอนนะคะ มาทางนี้ค่ะ บ่พอเท่านั้นนะคะ นี่ เต้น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  เบ้ามือจับค่ะ ผู้ใดมักเที่ยวแน่นอน ขนของพะรุงพะรังแน่นอน นี่ค่ะ ปั๊บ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  นี่เปิดได้เลยนะคะ นี่เบ้ามือเรียบร้อย บ่พอเท่านั้นนะคะ ฝนตก อุ้ย ย้านฝนตก นี่เฮามีคิ้วกันสาดให้ อยากระบายอากาศแบบว่าบ่ได้อยากเปิดหลาย เปิดน้อยๆก็พอนะคะ อันนี้เฮาก็จัดให้ นี่แร็กหลังคาเห็นบ่ มันมาพร้อมกับจังซี่เลยแหม นี่ทุกคน มันมาพร้อมแบบแน่นแน่นหนาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นของ Carry Boy Carry Boy นะคะ เป็นของ Carry Boy นะคะ ตาฮักบ่ อุ้ย ก็บอกคือจังจะของตาฮักเนาะ <laughs> นะคะ อ่ะ ผู้ใดสนใจนะคะ อันนี้แถมนะนี่ ว้า แถมนะนี่ แถมนะนี่ ผู้ใดสนใจนะคะ 0969524163 ติดต่อเข้ามาเลยค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย